พากันไปกันเลยมื้อนี้ หาอยู่หากินก่อน ผักอันนี้หลายหลายเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังพาเด็กๆเข้าป่าเนาะไปหาเก็บผัก <laughs> ช่วงนี้กะพากันเก็บโตอยู่เหือนเนาะทุกคน อ้าวว่าอยู่เหือนบ่เป็นก็เลยว่าพากันเข้าป่าคือจิบ่เป็นเด้อดอกเนาะเข้าป่า มาเลาะหาอยู่หากินพี่แหละเนาะ <laughs> จิพากันไปกันเลยมื้อนี้ นะ ไปเก็บผัก มาหลายคนขนาดเนาะมื้อนี้มากองทัพหนึ่งว่าซั่น
ไปขึ้นไป
<laughs> ไปเลาะหาอยู่หากินก่อน บ่มีอันกินแล้วทุกคน
ไปป่า
เออ
ไปหอย
โอ้โย อากาศกำลังฮ้อนฮ้อนเนาะตอนนี้
บ่ฮ้อนแล้วเนาะปลาผักถุงมา
ตอนนี้พวกเราก็ได้มาฮอดบ่อนเก็บผักก้านจองแล้วเนาะทุกคน จิมาหาเลาะเก็บผักก้านจองไปเฮ็ดอัน ซุป อันนี้ก็สมาชิกผักเนาะ บ่ฮู้ว่าจิมาเอ็ดเลยนี่มากับเขาก็บ่เคยเก็บเนาะแต่ว่าอยากมาว่าซั่น คือสมัยตอนอ้นยังน้อยคือกันเนาะอยากมาแท้ว่าเขาบ่มาก็ต้องให้มานะ นี่มาก็บ่ได้เอ็ดเลยมานั่งอยู่นี่เนาะอันนั้นแม่นเสื้อเด้อเกาะเท้าเด้อหั่น
ท้าวเควิน
เควินน้อยว่ะ
แม่
ป้าเควินว่ะ มื้อนี้มาเด้อ มาเอ็ดเลยนี่
มาเก็บผัก
มาเก็บผักอ้าวคือบ่ไปเก็บผักซะ มาเก็บผักคือนั่งอยู่นี่ มานำซื่อๆติ
มาเก็บผัก
<laughs> บ่ไปนั่งนี่ฮ้อนบ่ไป บ่ไปเด้อฮ้อนเด้อ
โอเค
สบายดีเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอ้นคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ พาทุกคนมาเลาะเข้าป่าเข้าภูพี่เลนพาอันเด็กๆเนาะมาเก็บผักมาเลาะอยู่แถวป่าแถวภูพี่เลนเข้าในเมืองบ่ได้ช่วงนี้ก็ช่วงกักตัวว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเข้ามาบ้านนอกนี่ก็คือจิบ่เป็นอันเลยเนาะมื้อนี้ก็จับกล้องเองเลยเนาะทุกคนพอดีว่าได้ไม้กันสั้นไม้รองของ <laughs> ไปเฮาไปเก็บผักนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเจ๊ใหญ่ของเฮา <laughs> นำหน้าพาทางด้วยเจ๊ใหญ่ติมื้อนี้ เก็บผักกันเลยนี่
ผักกระจองมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บผักกันจองนี่อู้กำลังว่างามๆเลยจะไปเอ็ดซุปปันบ่แม่นเอ็ดซุปปันกันกินเนาะเอ็ดซุปปนกัน <laughs>
เอ็ดปั่น
แม่
เควิน
ทุกคนกำลังงามๆ
ปั่น
ผักกันจอง
บ่ต้องลงมาเควินน่ะ
เอาผักหลายๆอย่างเนาะมาซุปปันกันกิน
<laughs> น้ำ
อันนี้ก็จะเก็บผักที่จะลงน้ำได้ยานได้เอาเมื่อจับกล้องให้อ้น
สิตกหนองเนาะ แม่ ไป
อันนี้ผักห่านนี่ก็ไปเอ็ดซุป แล้วมันหักอันนั้น มันบ่ทักจับอันนั้น อันนี้ก็คือผักหาดเนาะทุกคน กินกระแซบและแถมอันเป็นยาดีอีกได้ออันนี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่ายาดีอันเลยบ่ฮู้เนาะ
เบียร์ เก็บ
เพราะว่าช่วงนี้หั่นน่ะหลายเนาะเขาเจ้าบ่ค่อยมาเลาะป่านะกลางเป็นเลยยามนี้เอาไปตะจะเอาไปเฮ็ดอันกับตำมักหุ่งเนาะกับตำมักหุ่งกับตำมักหุ่งก็แซ่บเฮ็ดซุปก็แซ่บแต่ว่าเห็นอัน FC บางท่านมาคอมเมนต์ว่าเอาไปเฮ็ดครัวก็แซ่บว่าซั่นครัวใส่หมู แต่ว่าโอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อเนาะสิลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่แล้วสิมาคอมเมนต์บอกเด้อ
กำลังเรียก วินมาพี่วิน โอเค เก็บตัวง่ายๆเลย
เฮ้ยเควินอันลงน้ำเด้เควินน่ะขึ้นไปพุ่นไหมเออเอาหมดเลย
โอ้ยใบใหญ่
เธอแยะ
ไอเบียใบใหญ่
คืออันไหน ลงน้ำเลยนะเควินนะ
น้ำลอยเป็น
ลอยน้ำเป็นบ่
เป็น ฮ้อนฮ้อนจ้ะ
<laughs>
ให้ก็แม่มินี่ให้ก็แม่มินี่บ่ให้ตักแดดดิ
นี่เนาะงามงามได้เควินได้บ่
ของแม่คืออันสติกเกอร์เลย
เก็บผักได้อู้ ได้หลายแท้หลายป่ะ
อย่าบาบังกล้องท่านน่ะ
เควินก็ได้บักหลายๆเนาะอย่าไปเอ็ดเด้อกิน
เอาไปย่างกินเอา
ฮะ
โอ้ยตัวบ
เห็ดเอา
ไปดู
เห็ดแฮมเบอร์เกอร์
<laughs> เอาไปเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์
<laughs> แฮมเบอร์เกอร์ยะ
เอ็นไปเกอร์ผักอันกันจ่องวะ
ผักขนาดเนาะ
ไปเฮ็ดแจ่วแซ่บ
แต่ว่าอันตอนอยู่อะนะท่านบ่เคยกินอยู่บ้านค่ะย้อนอันเดิมมันบ่มีก็เห็นอยู่เขากินแต่ว่า
วินระวังงูเลยไปตึ๊บปะนะ
เควินขึ้นมา
ที่นอน ได้อยู่บ่เมย
ได้อยู่
ได้อยู่ติ
ได้
<laughs> มือกองไม่ติต้องได้ถามตลอด
แม่ โอ้โหเป็นไง
กำลังเจียนเด้อเกาะสิใหญ่แหละป้าก็เป็นกินอยู่ว่าเบอร์เควินเอานี่โอ้เควินเอาเบอร์เอาเด้อฮะ
เอาเบอร์
เอาเบอร์แก้เบอร์อ้อนเอาหมดเลยแม่นบ่
เออโอ้เออ
จะไปปันพ่อกินตี้หั่นน่ะ
เออเนี่ย
ได้งับขึ้นพูดเหมยฮอนพูดนี่เนาะกะได้หลายพอสมควรเนาะเก็บบึดเดียวหนึ่งแต่2 นาทีหนึ่งทันว่าได้เต็มถุงอันนี้แหละทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันหลายหลายฮะนะเอาอีกบ่ทางนี้เบิ่งเอาอีกหน่อยหนึงเนาะเดี๋ยวเลยก็ได้มาแล้ว
จับมันได้เลย ไปไปไปเรื่องที่ยังบุฮ้อน
มินนี่
ฮ้อนนี่ก็เป็นแบบนี้
มินนี่ก็ไปเตยไปอยู่ห่มท่าไป
ฮ้อนแห้งก็
เออมินนี่หันบ่เคยตากแดดไป
ไปขึ้นไปนี่แล้วดังนี้ออกก่อน
จะลงน้ำก็ได้ติฮะ <laughs> นี่ ผักงามแฮงเนาะ ຊຸດນີ້ເນາະ. ບໍ່ມີເຜີມາເອົາແລ້ວບໍ່? ກຳລັງຂຶ້ນງາມ. ແມ່ນຍາມມັນແລ້ວບໍ່ເນາະ ຍາມນີ້? ຕອນນັ້ນມັນຍັງເຫຼືອງໆ ມັນ ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ຜັກຫຼາຍພໍສົມຄວນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ ເຕັມຖົງເລີຍ. ໂຄດຮ້ອນເລີຍເນາະ ຕອນນີ້ເບິ່ງແຕ່ເຫື່ອໄຫຼໄຄຍ້ອຍເອົາແທ້ວ່າ. ມາເກັບເອົາພໍກິນແລ້ວກໍຢ່າເນາະ ມື້ເມີຢາກແລ້ວກໍຈັ່ງມາເອົາອີກ. ຮ້ອນແຮງ. ໄດ້ຜັກພໍຢູ່ພໍກິນແລ້ວກໍຊິພາກັນກັບເຮືອນກັບຊານແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ອອກມາຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ຮ້ອນ.
ເມຍເອົາແມ່ມ່ວງນະເມຍ.
<laughs> ອອກມາດົນກໍບໍ່ໄດ້ ຮ້ອນ.